เสียงสวดมนต์ยังไม่ทันจบกลิ่นธูปยังลอยอวลในอากาศศรัทธาของผู้คนที่นั่งพนมมืออยู่เบื้องหน้ากลับต้องหยุดชะงักในเสี้ยววินาทีเดียว เมื่อเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบก้าวเข้ามาท่ามกลางพิธีศักดิ์สิทธิ์สายตาหลายร้อยคู่เบิกกว้างหัวใจหลายดวงเต้นแรง โดยไม่รู้ตัว เพราะคนที่ถูกเชิญตัวออกไปต่อหน้าทุกคนไม่ใช่ฆราวาสธรรมดา แต่คือหลวงพ่อผู้ที่ใครๆเคยกราบไหว้ด้วยความเคารพสูงสุด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบศาลาจากความงุนงงกลายเป็นความตกตะลึงบางคนส่ายหน้าไม่เชื่อบางคนรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพขณะที่บางคนได้แต่นั่งนิ่งน้ำตาคลอ เพราะภาพตรงหน้ากำลังทำลายความศรัทธาที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ไม่มีใครรู้รายละเอียดในตอนนั้นรู้เพียงว่า คดีบางอย่างกำลังถูกเปิดออก และมันไม่ใช่เรื่องเล็กอย่างที่หลายคนอยากให้เป็นข่าวลือที่เคยได้ยินแผ่วเบามานาน เริ่มดังชัดขึ้นทีละน้อยเหมือนเงามืดที่ค่อยๆ คลืบคลานเข้าปกคลุมความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ คำถามเดียวที่ดังอยู่ในใจทุกคนคือสิ่งที่พวกเขาเชื่อสิ่งที่พวกเขาศรัทธามันคือความจริงทั้งหมด หรือเป็นเพียงภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแนบเนียนตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลังจากหลวงพ่อถูกเชิญตัวออกไปบรรยากาศทั้งศาลากลับเงียบงันอย่างน่าประหลาดเสียงสวดที่ควรจะก้องกังวานกลับหยุดลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของผู้คนที่ยังนั่งอยู่กับที่ไม่มีใครลุกไม่มีใครกล้าพูดเหมือนทุกคนกำลังรอคำอธิบายบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าให้ ไม่กี่นาทีต่อมาข่าวก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วจากหน้าวัดสู่หน้าจอ โทรศัพท์จากเสียงกระซิบกลายเป็นพาดหัวใหญ่ผู้ศรัทธาที่เคยบริจาคเงินเคยฝากชีวิตไว้กับคำสอนของหลวงพ่อเริ่มย้อนกลับมาทบทวนความทรงจำทีละฉากคำพูดบางคำที่เคยฟังแล้วรู้สึกแปลกๆการกระทำบางอย่างที่เคยสงสัย แต่เลือกจะเงียบเพราะคิดว่าท่านเป็นพระท่านไม่ทำหรอก แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มเปิดเผยรายละเอียดของคดีชื่อหลวงพ่อก็ถูกโยงเข้ากับเรื่องที่ไม่มีใครอยากเชื่อบัญชีเงินจำนวนมหาศาลที่ไม่สอดคล้องกับชีวิตสมทการติดต่อกับบุคคลลึกลับในยามวิกาลและเอกสารบางอย่างที่ถูกเก็บซ่อนอย่างมิดชิดภายในกุฏิทุกอย่างค่อยๆ ต่อกันเป็นภาพที่ทำให้หลายคนเริ่มตัวสั่น ศิษยานุศิษย์ใกล้ชิดบางคนออกมาปกป้องบอกว่าหลวงพ่อถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้าย และนี่คือการทำลายศาสนาอย่างจงใจ ขณะที่อีกฝ่ายเริ่มออกมาเล่าประสบการณ์ที่เคยถูกกดดันถูกข่มขู่หรือถูกบังคับให้เงียบเสียงของผู้ที่ไม่เคยกล้าพูด เริ่มดังขึ้นทีละคนทีละเรื่อง ยิ่งเรื่องราวถูกขุดลึกลงไปเท่าไรสังคมก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเท่านั้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่คดีของบุคคลคนเดียว แต่มันกำลังสั่นคลอนความเชื่อของคนทั้งประเทศว่าศรัทธาที่พวกเขายึดถืออยู่นั้นถูกใช้เป็นที่พึ่งทางใจ หรือถูกใช้เป็นเครื่องมือของใครบางคนกันแน่คำถามเริ่มเปลี่ยนจากหลวงพ่อผิดหรือไม่เป็นยังมีเรื่องแบบนี้อีกกี่เรื่องที่ถูกปิดไว้ และเราควรเชื่ออะไรต่อไป ในขณะที่การสอบสวนยังดำเนินต่อไป ความจริงบางส่วนเริ่มโผล่พ้นเงามืด แต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เพราะถ้ามันถูกเปิดออกทั้งหมดผลกระทบอาจรุนแรงกว่าที่ใครจะคาดคิด กระแสสังคมร้อนแรงขึ้นทุกชั่วโมงรายการข่าวเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนานักกฎหมาย และอดีตศิษย์เก่ามานั่งถกกันอย่างเผ็ดร้อนบางคนยืนยันว่า ต้องแยกศาสนาออกจากตัวบุคคล ขณะที่บางคนโต้กลับว่าหากไม่กล้าพูดความจริงตั้งแต่วันนี้ศรัทธาก็จะถูกบิดเบือนต่อไปไม่รู้จบคำว่าบาปและบุญ ถูกหยิบยกขึ้นมาในบริบทที่ไม่เคยมีใครอยากเห็นมาก่อน ในวัดเองความวุ่นวายไม่แพ้กันพระลูกวัดบางรูปเก็บตัวเงียบปิดกุฏิไม่ยอมให้สัมภาษณ์บางรูปรีบสึกอย่างกระทันหัน โดยไม่ให้เหตุผลใดๆส่วนเอกสาร และทรัพย์สินภายในวัดถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดสิ่งของบางชิ้นที่เคยถูกอ้างว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์กลับถูกตั้งคำถามถึงที่มาและความโปร่งใสเป็นครั้งแรก ชาวบ้านรอบวัดที่เคยภาคภูมิใจเริ่มรู้สึกเหมือนถูกหักหลังร้านค้าเงียบเหงา ผู้แสวงบุญลดลงอย่างเห็นได้ชัดคนเฒ่าคนแก่ที่เคยสอนลูกหลานให้มากราบหลวงพ่อได้แต่นั่งถอนหายใจบางคนพูดเบาๆว่าถ้าสิ่งที่ได้ยินเป็นความจริงแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาพวกเขากำลังเชื่ออะไรอยู่กันแน่ ขณะเดียวกันข้อมูลใหม่ยังคงทยอยหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องบางอย่างมาจากเอกสารทางการบางอย่างมาจากแหล่งข่าวนิรนามที่อ้างว่าทนเก็บเงียบไม่ไหวอีกต่อไปเรื่องราวที่เคยดูเหมือนข่าวลือกลับเริ่มมีรายละเอียดที่ตรงกันอย่างน่าประหลาดทั้งชื่อบุคคลวันเวลา และสถานที่จนทำให้สังคมเริ่มตั้งคำถามว่านี่เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งหรือยังมีอะไรที่ลึกกว่านั้น ซ่อนอยู่ ท่ามกลางความสับสนหลวงพ่อยังคงนิ่งเงียบไม่มีคำชี้แจงไม่มีการออกมาปฏิเสธ หรือยอมรับใดๆสีหน้าที่ถูกบันทึกไว้ในวันถูกจับกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคนมองเห็นความสงบบางคนมองเห็นความเย็นชา และบางคนบอกว่าในตาคู่นั้นมีบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ยิ่งเวลาผ่านไปความจริงกลับยิ่งดูคลุมเครือ เส้นแบ่งระหว่างความศรัทธา และความจริงเริ่มเลือนรางผู้คนเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ข่าวฉาว แต่คือบททดสอบครั้งใหญ่ของสังคมว่าเราจะกล้าหันหน้าเข้าหาความจริงมากแค่ไหนแม้ว่ามันอาจทำลายภาพที่เราอยากเชื่อมาตลอดก็ตาม และในขณะที่หลายคนคิดว่าเรื่องราวใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วเสียงกระซิบใหม่ ก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งบอกเป็นนัยๆว่า ยังมีชื่ออื่นยังมีสถานที่อื่น และยังมีความลับบางอย่างที่ถ้ามันถูกเปิดเผยออกมาเมื่อไรเรื่องทั้งหมดอาจไม่เหมือนเดิมอีกเลย แรงสั่นสะเทือนจากคดีนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในรั้ววัด เมื่อชื่อของผู้มีอิทธิพลบางคนเริ่มถูกเอ่ยถึงแบบอ้อมๆในวงสนทนาคนที่เคยปรากฏตัวในงานบุญใหญ่คนที่นั่งแถวหน้าใส่ซองหนาๆด้วยรอยยิ้ม และได้รับคำอวยพรพิเศษที่คนทั่วไปไม่เคยได้ยินภาพเหล่านั้นถูกขุดขึ้นมาจากคลังความทรงจำของผู้คน พร้อมกับคำถามใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมว่าหลวงพ่อทำสิ่งเหล่านี้เพียงลำพังจริงหรือ อดีตคนใกล้ชิดบางรายเริ่มยอมเปิดปากพวกเขาเล่าว่าระบบภายในวัดไม่เคยเรียบง่ายอย่างที่เห็นจากภายนอกมีลำดับชั้นมีคนกลางมีคำสั่งที่ไม่เคยเป็นลายลักษณ์อักษร และมีพื้นที่ต้องห้าม ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตเสียงเล่าบางเสียงสั่นบางเสียงเต็มไปด้วยความอัดอั้นเหมือนคนที่แบกความลับหนักอึ้งมานานเกินไป ในโลกออนไลน์ความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนฝ่ายหนึ่งยังคงศรัทธาเชื่อว่านี่คือการกลั่นแกล้งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ศาสนาอีกฝ่ายเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่างตั้งแต่การบริจาคไปจนถึงคำสอนที่เคยถูกยกย่องว่าเปลี่ยนชีวิตคนได้หลายคนสารภาพตรงๆว่าไม่กล้าเข้าวัดไม่กล้าฟังธรรมเพราะกลัวว่าภาพเดิมๆจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะเดียวกันการสอบสวนก็เริ่มขยายวงกว้างขึ้นเอกสารบางชุดถูกส่งต่อให้หน่วยงานพิเศษโทรศัพท์หลายเครื่องถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินที่เคยดูซับซ้อนเริ่มปรากฏรอยต่อให้เห็นชัดขึ้นทีละจุดแต่ทุกครั้งที่ดูเหมือนจะใกล้คำตอบก็จะมีบางอย่างมาขวางเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยดึงเรื่องนี้ให้อยู่ในกรอบที่ควบคุมได้ สิ่งที่ทำให้ผู้คนอึดอัดใจที่สุดไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาแต่คือความเงียบของหลายฝ่ายความเงียบที่ดังยิ่งกว่าคำพูดเพราะมันทำให้เกิดคำถามว่าใครกำลังปกป้องใครและอะไรคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ความจริงบางอย่างไม่ถูกพูดออกมา ในคืนหนึ่งที่วัดเงียบผิดปกติไฟบางดวงในอาคารเก่าถูกเปิดขึ้นทั้งที่ควรจะปิดมานานแล้วมีคนเห็นเงาเคลื่อนไหวมีรถเข้าออกในเวลาที่ไม่ควรมีใครอยู่ข่าวลือใหม่เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วว่าเอกสารบางอย่างอาจยังไม่ถูกพบ และถ้ามันตกไปอยู่ในมือที่ไม่คาดคิดเรื่องทั้งหมดอาจเปลี่ยนทิศทางไปอย่างสิ้นเชิง ผู้คนเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การจับกุมแต่คือเกมแห่งอำนาจศรัทธา และความกลัวเกมที่มีผู้เล่นมากกว่าที่ปรากฏบนหน้าข่าว และยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครคือคนที่กำหนดตอนต่อไปของเรื่องราวทั้งหมด เช้าวันต่อมาสื่อบางสำนักเริ่มถอนข่าวบางชิ้นอย่างเงียบๆคลิปบางคลิปที่เคยแชร์นับแสนครั้งกลับหายไปจากระบบ โดยไม่มีคำอธิบายความเคลื่อนไหวเหล่านี้ ยิ่งทำให้ผู้คนรู้สึกไม่สบายใจ เพราะมันเหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามจัดระเบียบเรื่องราวใหม่ให้เหลือเพียงสิ่งที่ควรถูกเห็นเท่านั้น ในหมู่ศิษยานุศิษย์ระดับลึกมีการนัดพบกันแบบไม่เป็นทางการบางคนยังคงยืนยัน จะยืนอยู่ข้างหลวงพ่อจนถึงที่สุดบางคนเริ่มลังเล แต่ไม่กล้าถอยออกมาเต็มตัว เพราะรู้ดีว่าการพูดมากเกินไปอาจหมายถึงการสูญเสียทุกอย่างทั้งชื่อเสียงหน้าที่ และความปลอดภัยเสียงเตือนกันเบาๆว่า อย่าไว้ใจใคร เริ่มดังขึ้นในวงแคบ ขณะเดียวกันมีจดหมายปริศนาถูกส่งไปยังนักข่าวอิสระหลายคนเนื้อหาในนั้นไม่ได้กล่าวหาใครตรงๆ แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่คนทั่วไปไม่น่าจะรู้ผังความสัมพันธ์รายชื่อผู้เกี่ยวข้อง และเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่เคยปรากฏในบันทึกทางการใครบางคนเขียนไว้ตอนท้ายว่า นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของความจริง เรื่องราวในอดีตของหลวงพ่อถูกขุดย้อนกลับไปไกลกว่าที่เคยมีใครสนใจ ตั้งแต่ช่วงที่ยังไม่เป็นที่รู้จักการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจในเวลานั้นการเติบโตของวัดอย่างรวดเร็วผิดปกติ และการหายไปของบางบุคคล ที่เคยมีบทบาทสำคัญทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นราวกับถูกวางแผนมาเป็นเวลานาน ผู้ศรัทธาจำนวนไม่น้อยเริ่มเผชิญกับความขัดแย้งภายในใจระหว่างความเคยชินกับคำสอนที่ยึดถือมานานกับความจริงที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นทีละชั้นบางคนเลือกจะปิดหูปิดตาบางคนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าศรัทธาที่แท้จริงควรตั้งอยู่บนอะไรระหว่างบุคคลหรือหลักการ ในเงามืดของคดีนี้ยังมีคนที่ไม่เคยปรากฏตัวบนหน้าข่าวพวกเขาเฝ้าดูสถานการณ์อย่างเงียบงันประเมินว่าอะไรควรพูดอะไรควรเก็บไว้ และเมื่อไรควรลงมือ เพราะทุกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยอาจเปลี่ยนทิศทางของเรื่องทั้งหมดได้ และในขณะที่สังคมกำลังจดจ่อกับชื่อหลวงพ่อเพียงชื่อเดียวข้อมูลบางชิ้นก็เริ่มชี้นำไปยังวัดอื่นกรณีอื่น และรูปแบบเดิมๆที่เคยถูกมองข้ามความรู้สึกหนึ่งเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่เป็นสัญญาณของบางสิ่งที่ฝังรากลึกกว่านั้น ท่ามกลางความตึงเครียดข่าวการนัดสอบปากคำเพิ่มเติมถูกเลื่อนออกไปโดยไม่แจ้งเหตุผลทำให้หลายฝ่ายเริ่มสงสัยว่า มีการต่อรองบางอย่างเกิดขึ้นหลังฉากหรือไม่ และถ้าการต่อรองนั้นสำเร็จความจริงส่วนไหนจะถูกแลกไป ความจริงส่วนไหนจะถูกเก็บเงียบ คำถามเหล่านี้ยังคงลอยอยู่ในอากาศไม่มีคำตอบไม่มีจุดสิ้นสุดมีเพียงความรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคงเหมือนกระแสน้ำใต้ผิวนิ่งสงบที่ไม่มีใครรู้ว่า เมื่อไรมันจะพัดพาทุกสิ่งให้พลิกคว่ำอีกครั้ง ยิ่งเวลาผ่านไปความกลัวก็เริ่มแทรกซึมเข้ามาแทนที่ความโกรธหลายคนที่เคยออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยเริ่มลบโพสต์เก่าปิดบัญชี หรือหายไปจากพื้นที่สาธารณะ โดยไม่มีคำอธิบายนักข่าวบางรายเล่าว่า ได้รับสายเตือนในน้ำเสียงสุภาพแต่แฝงด้วยนัยที่ฟังแล้วไม่อาจวางใจได้ว่าเรื่องบางเรื่องควรหยุดอยู่แค่นี้ เพราะมันใหญ่เกินไปสำหรับคนธรรมดา ในขณะเดียวกันหลักฐานบางชิ้นที่ควรจะถูกส่งต่อกลับล่าช้าอย่างผิดปกติแฟ้มเอกสารถูกย้ายที่โดยไม่มีบันทึกชื่อพยานบางรายถูกตัดออกจากตารางสอบปากคำกระทันหันทุกอย่างดูเหมือนจะไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็ไม่โปร่งใสพอจะทำให้ใครสบายใจ มีพระชรารูปหนึ่งที่เคยร่วมสมัยกับหลวงพ่ออาศัยอยู่เงียบๆในวัดเล็กๆ ต่างจังหวัดเขาถูกนักข่าวไปพบโดยบังเอิญ และยอมพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่คำพูดนั้นกลับติดอยู่ในใจคนฟังไม่รู้ลืมเขาบอกว่า บางอย่างถ้าเริ่มต้นมาด้วยอำนาจมันก็จะจบด้วยอำนาจไม่ใช่ด้วยธรรม แล้วก็ปิดประตูใส่โดยไม่พูดอะไรอีก ความทรงจำของผู้คนเริ่มเปลี่ยนไปภาพหลวงพ่อที่เคยเมตตาอ่อนโยนเริ่มถูกแทนที่ด้วยภาพในห้องสอบสวนโต๊ะไม้เรียบๆแสงไฟขาวจ้า และความเงียบที่อึดอัดหลายคนสารภาพว่าพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียบางสิ่งในชีวิตไม่ใช่แค่ศรัทธาต่อบุคคล แต่เป็นความรู้สึกปลอดภัยทางใจที่เคยมี ในวัดชีวิตประจำวันยังคงดำเนินต่อไปแต่ไม่เหมือนเดิมเสียงระฆังยังดังตรงเวลาแต่คนฟังกลับรู้สึกแปลกแยกพิธีกรรมยังถูกจัดขึ้นแต่จำนวนผู้เข้าร่วมลดลงอย่างเห็นได้ชัดบางคนมาเพียงเพื่อยืนดูเงียบๆเหมือนต้องการยืนยันกับตัวเองว่าสถานที่แห่งนี้ยังคงอยู่จริงไม่ได้พังทลายไปพร้อมกับข่าว ในช่วงดึกของคืนหนึ่งข้อมูลชุดใหม่ถูกปล่อยออกมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึงไม่ใช่บทความไม่ใช่ข่าว แต่เป็นไฟล์เสียงสั้นๆ ที่ไม่มีที่มาแน่ชัดเสียงในนั้นพูดถึงการตัดสินใจบางอย่างการยอมเสียหนึ่งเพื่อรักษาทั้งระบบ และการรอเวลาให้เรื่องเงียบไปเองไฟล์นั้นถูกลบออกอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีคนบันทึกไว้ทัน ความรู้สึกไม่ไว้วางใจเริ่มแผ่ขยายจากคดีเดียวกลายเป็นคำถามต่อโครงสร้างทั้งหมดผู้คนเริ่มย้อนคิดถึงข่าวเก่าๆที่เคยผ่านตาแล้วหายไปคดีที่ไม่เคยไปถึงบทสรุปบุคคลที่เคยถูกยกย่องก่อนจะเงียบหายทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างชวนขนลุก และในท่ามกลางความสับสนนี้เองมีคนบางกลุ่มเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆพวกเขาไม่ได้ออกมาเรียกร้องไม่แถลงข่าว แต่ค่อยๆ รวบรวมข้อมูลจัดเรียงเรื่องราว และรอจังหวะที่เหมาะสม เพราะพวกเขาเชื่อว่าหากความจริงจะถูกเปิดเผยจริงๆ มันต้องถูกเปิดในครั้งเดียวไม่เช่นนั้นมันจะถูกกลืนหายไปเหมือนหลายเรื่องก่อนหน้า บรรยากาศของประเทศเหมือนถูกแขวนอยู่กลางอากาศระหว่างความจริงที่ยังไม่สมบูรณ์กับความเงียบที่ถูกบังคับให้ยอมรับ และไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่เส้นบางๆเส้นนั้นจะขาดลงหรือใครกันแน่จะเป็นคนดึงมันก่อน คืนสุดท้ายก่อนวันที่ศาลจะนัดอ่านความคืบหน้าคดีเมืองทั้งเมืองดูเหมือนจะเงียบกว่าปกติแสงไฟตามถนนยังสว่างแต่ผู้คนกลับเก็บตัวอยู่หลังประตูบ้านโทรทัศน์เปิดค้างไว้ โดยไม่มีใครตั้งใจดูเสียงข่าวกลายเป็นเพียงฉากหลังของความคิดที่วงเวียนไม่รู้จบว่าพรุ่งนี้อะไรจะถูกพูด และอะไรจะถูกกลบฝังไปตลอดกาล ในเรือนจำหลวงพ่อนั่งนิ่งอยู่ในห้องเล็กๆ ไม่มีลูกศิษย์ไม่มีผ้าไตรผืนใหม่ไม่มีเสียงสวดมีเพียงกำแพงปูนเย็นเฉียบ และเวลาอันยาวนานที่ทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ไม่มีใครเรียกท่านด้วยน้ำเสียงเคารพไม่มีใครก้มกราบมีเพียงชื่อ และนามสกุลในเอกสารราชการที่วางอยู่ตรงหน้า เช้าวันนั้นเมื่อประตูศาลเปิดออกผู้คนหลั่งไหลเข้ามาจนล้นบริเวณบางคนมาเพื่อหาความจริงบางคนมาเพื่อยืนยันศรัทธาครั้งสุดท้าย และบางคนมาเพียงเพื่อดูว่าบทสรุปของเรื่องราวนี้ จะจบลงเช่นไรไม่มีเสียงโห่ร้องไม่มีการปะทะมีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งกว่าทุกครั้ง เมื่อคำแถลงถูกอ่านออกมาไม่ได้มีถ้อยคำรุนแรงไม่มีการกล่าวโทษอย่างโจ่งแจ้งมีเพียงการยืนยันข้อเท็จจริงบางส่วนการเลื่อนพิจารณาบางประเด็น และประโยคสั้นๆ ที่บอกว่า ยังมีข้อมูลอีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ประโยคนั้นทำให้หลายคนหลับตาลงช้าๆ เพราะมันหมายความว่าความจริงทั้งหมดจะยังไม่ถูกเปิดในวันนี้ หลวงพ่อถูกพาออกจากห้องพิจารณาคดีด้วยสีหน้าที่อ่านไม่ออกก่อนก้าวขึ้นรถท่านหยุดชั่วครู่หันมามองฝูงชนที่เคยเป็นศิษย์เป็นผู้ศรัทธาเป็นผู้มอบทุกอย่างให้ท่านดวงตาคู่นั้นไม่ได้แสดงความโกรธ หรือความกลัวแต่ก็ไม่ได้แสดงความสำนึกมีเพียงความว่างเปล่าที่ทำให้หลายคนรู้สึกหนาวลึกเข้าไปถึงข้างใน หลังจากวันนั้นข่าวค่อยๆซาลงไม่ใช่เพราะทุกอย่างกระจ่างแต่เพราะสังคมเริ่มเหนื่อยล้าวัดกลับมาเปิดตามปกติ แต่ไม่เคยมีบรรยากาศแบบเดิมศรัทธาของผู้คนไม่ได้หายไปทั้งหมดมันเพียงเปลี่ยนรูปบางคนเลือกหันกลับมาศรัทธาในหลักธรรมมากกว่าตัวบุคคลบางคนเลือกเดินออกมาอย่างเงียบๆและบางคนยังคงยืนอยู่ที่เดิม เพราะไม่รู้จะไปทางไหน เอกสารบางชุดไม่เคยถูกเปิดเผยชื่อบางชื่อไม่เคยถูกเอ่ยถึง และคำถามหลายข้อไม่ได้รับคำตอบแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวนี้จบลงแล้ว เพราะสิ่งที่เปลี่ยนไปจริง ๆ คือสายตาของผู้คน พวกเขาเริ่มมองอย่างระแวดระวังมากขึ้นเริ่มตั้งคำถามมากขึ้น และเริ่มเข้าใจว่าศรัทธา โดยปราศจากการตรวจสอบอาจเป็นสิ่งเปราะบางที่สุด หลายเดือนต่อมาเด็กคนหนึ่งถามพ่อของเขาหน้าวัดว่า เรายังควรเชื่อหลวงพ่อไหม พ่อไม่ได้ตอบทันที เขามองไปที่พระประธานมองไปที่ผู้คนที่เดินเข้าออกแล้วตอบเพียงว่า เชื่อในความดีเชื่อในความถูกต้อง และอย่าเชื่อใครจนลืมคิดด้วยตัวเอง คดีนี้อาจไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนในหน้าประวัติศาสตร์ แต่รอยร้าวที่มันทิ้งไว้จะคอยเตือนผู้คนไปอีกนานว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จีวรไม่ได้อยู่ที่คำพูดไพเราะ และไม่ได้อยู่ที่อำนาจ หรือชื่อเสียงแต่อยู่ที่การกระทำในยามที่ไม่มีใครมองเห็น และบางทีนี่อาจไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวทั้งหมด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ครั้งสำคัญที่ทำให้สังคมไม่ยอมหลับตาเชื่ออีกต่อไป